จัดไปพี่เหลา นี่ครับ พี่เหลาบอกว่าต่อให้ เป็น10กอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กองมั้งนี่ มาดูเหลาน้อยครับ10กองจะใช้เวลา เท่าไหร่ครับนี่ครับเหลาน้อยไม่ธรรมดาครับ ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ เฮ้ยไอหมานี่ นี่มาดูครับเหลาน้อย ช่วงอย่างเดียว นี่แหละกองนี้ให้พี่เหล่าเอาไว้งี้แหละครับ เนื่องจากต่อแต้มจมไปแล้วถ้าอยากดูรถต่อแต้มจมนะครับไปดูช่อง X Dumpsing V2 นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ก็มาดูเหล่าน้อยก่อนครับ คันเร่งมีเท่าไรเหยียบให้หมดเลยลักแปะ คันเร่งมีเท่าไรเหยียบให้หมดเลย นี่ครับ เทให้เต็มแล้วดันทีเดียวโอ้สบายเลยพี่เหล่าวันนี้ ไม่ต้องดันไปหมดเราเอาไว้งี้แหละครับ เพื่อรถจะถอยเตลิดนะเราก็ให้รถหกล้อเห็นแนวครับ นี่เป็นไง เหล่าน้อยไม่ธรรมดานะ นี่ครับแป๊บเดียวครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวน่าจะไม่นานหรอกเนี่ยเอา ดินดันง่ายด้วยครับเป็นผง ดินแบบนี้บอกเลยว่าดันง่ายครับ นี่เห็นไหมเขาทำแนวไว้เห็นไหม ดีไว้พี่เหล่านี่ไหม ยังไง รอรอบรอรอบรอรอบ ระเบิด เต็มกอง ระเบิดเต็มกองไปเลยครับ ระวังเสาไฟเด้อพี่เหลา เสาไฟได้นั่นน่ะ นี่ครับ แกดันเสร็จแกก็ ไปนั่งตากแอร์เย็นๆครับเต็มแล้วก็ค่อยลงมาดันใหม่ครับงานนี้สบายครับรถไถ รอให้เขาเรียง 7-8 กองครับดันทีเดียว นี่เป็นไงฝีมือไม่ธรรมดาครับจากคนที่ไม่เคยขับรถไม่เคยจับรถนะครับผม แต่ทุกวันนี้เก่งหมดแล้วครับรถแมคโครก็ขับได้ รถไถก็ขับฝีมือครับ นู่นละไปดันฝั่งนู่นละ นี่ระเบิดเต็มกอง ดันเสร็จก็จอดรอครับ วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ นี่แหละครับจากคนที่ไม่เคยขับรถนะครับ รถอะไรก็ขับไม่ได้นะ ทั้งมอไซค์ทั้ง จักรยาน <laughs> จากคนขับรถไม่เป็นครับทุกวันนี้ขับได้ทุกอย่างครับแมคโครรถไถ มอไซค์ ขับได้ทุกอย่างครับ จานเหลา นี่จอดนอนรอ หายเงียบเลยใช่ไหมเอาเปมาผูกนอนพี่ เอาผูกเปนอนรอ อ๋อคือเงียบละ คือเงียบแล้วปะเนี่ย
คือผู้สาว
เงียบกิ๊บ บัดที่นี่
คือนั่นผู้สาว
น่าจะใช่ สบายสบาย
คือนอน
เป๋เอาไปที่ใส นี่กองนี้ก็จานชูเอ้ยจานชูนะ อาจารย์เราไม่ดันครับถ้าดันนี่ต้องมีคนมาเทไงต้องจมแน่นอน ตรงเนี้ย ถ้าพี่ดันออกยังไงต้องมีคนถอยเทแน่
<coughs>
เด็กน้อยครับ มาเล่นน้ำ รถหกล้อน่าจะ จอด ถอยงานปากบ่อให้จานชู มาแล้ว เสียบอยร้อยเมีย สายลั่นครับ เบาลูกพี่เบา เย็ก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ